เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ขนาดกำลังพอเหมาะครับ ที่ดินเหมาะปลูกบ้านนะครับ ถมไปสูงกว่าถนนด้วยนะครับ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวาครับ อยู่ในซอยมโนรมย์ซอย เก้า นะครับ อยู่บ้านโนนตุ่น อำเภอเมืองเก่า จังหวัดขอนแก่นครับ มี สอง แปลงครับ แปลงละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ คนขายให้ด้วยนะครับ โอนให้ด้วย ก็คือฟรีค่าโอนไปเลยนะครับ ราคานี้ที่ดินสูงกว่าระดับถนนนะครับ ไฟฟ้าประปาระบบสาธารณูปโภค มีครบๆนะครับ พร้อมกับสามารถยื่นกู้พร้อมปลูกสร้างบ้านได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ และก็ยังมีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้างครับ มีเพื่อนบ้านมีคนอยู่อาศัยครับ ถ้าท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็เปิดรหัส จี พี เอส ดูได้ครับ มีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูทำเลดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ หรือถ้าจะนัดดูบ้านดูสถานที่จริงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นกัน ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ